สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Drivecraze TV วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota GR Corolla รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถแฮชแบ็กตัวแรงจาก Toyota ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายซิ่งโดยเฉพาะ ก่อนจะไปชมรายละเอียดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DriveSphere ของเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ GR Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่ามันโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ เสริมความดุดันด้วยกันชนหน้าดีไซน์พิเศษ ไฟหน้าแบบเลดทรงโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบมาให้ดุดันยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังมีความชัดเจนให้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มขั้น ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศเสริมประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ชุดแต่งรอบคันที่เน้นเรื่องแอโรไดนามิกทำให้ตัวรถดูแน่นและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ด้านข้างของตัวรถมีซุ้มล้อที่โป่งออกมาอย่างเห็นได้ชัดบ่งบอกถึงความแรงลึกๆใต้ผิวล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายพิเศษพร้อมยางสมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะถนนระดับท็อป กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เส้นสายของตัวรถลากยาวไปจนถึงด้านท้ายที่มีสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกพร้อมแข่งทุกเวลา มาที่ด้านท้ายตัวรถไฟท้ายเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวท่อไอเสีย สาม ท่อเอกลักษณ์ของ GR Corolla ให้เสียงคำรามสะใจกันชนหลังดีไซน์สปอร์ตเสริม diffuser ช่วยเรื่องแอโรไดนามิกทำให้รถดูบึกบึนและเร้าใจไม่แพ้ซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว ภายในห้องโดยสารของ GR Corolla ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อคนรักการขับขี่ เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังสลับอัลคันทารา กระชับทุกสรีระการตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงตัดกับวัสดุสีดำให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ดุดัน พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนังจับถนัดมือ พร้อมโลโก้ GR ที่เด่นชัดมาตรวัดแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบบอกข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน รวมถึงโหมดการขับขี่ต่างๆที่สามารถเลือกได้จากปุ่มบนพวงมาลัย หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล เพิ่มความบันเทิงให้กับทุกการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ทำให้อุณหภูมิในห้องโดยสารเย็นสบายอย่างรวดเร็ว พร้อมฟีเจอร์เบาะนั่งปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในทุกสภาพอากาศ เครื่องยนต์ของ GR Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า คือหัวใจหลักที่น่าสนใจมากใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สาม สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร รหัส จี หนึ่ง หก อี จี ที เอส ให้กำลังสูงสุด สามร้อย แรงม้าแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ออกแบบพิเศษเพื่อความแม่นยำทุกจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ จี อาร์ โฟร์ ที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดหน้าหลังได้ระหว่าง หกสิบต่อ สี่สิบ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ หรือ สามสิบต่อ เจ็ดสิบ ตามสไตล์การขับขี่ของผู้ขับ ช่วงล่างของ GR Corolla เป็นแบบ MacPherson Strut ที่ด้านหน้าและ Double Wishbone ที่ด้านหลัง เซตมาเพื่อการยึดเกาะถนนในระดับสูงสุด ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมคาลิเปอร์เบรก สี่ พอร์ตที่ด้านหน้าและ สอง พอร์ตที่ด้านหลังช่วยให้การหยุดรถมั่นใจในทุกสถานการณ์ เสียงท่อไอเสียของ GR Corolla เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะเสียงคำรามตอนเร่งรอบสูงนั้นเร้าใจมาก เสียง pop and crack เวลาเปลี่ยนเกียร์ทำให้ประสบการณ์การขับขี่สนุกยิ่งขึ้น นี่คือรถที่ไม่ได้ทำมาเพียงเพื่อความแรงอย่างเดียว แต่ยังใส่ใจเรื่องอารมณ์ร่วมในการขับขี่อีกด้วย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย จี อาร์ Corolla จัดเต็มมาด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตาทำให้มั่นใจได้ว่าความสนุกในการขับขี่จะมาพร้อมกับความปลอดภัยสูงสุด สำหรับความจุของห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง แม้จะเน้นสมรรถนะแต่ จี อาร์ Corolla ยังให้พื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะขนสัมภาระไปออกทริปก็สะดวกสบาย ขับจริงบนถนน จี อาร์ Corolla ให้ความรู้สึกกระชับคมคายพวงมาลัยมีน้ำหนักพอเหมาะตอบสนองได้ดีมาก ช่วงล่างให้ความมั่นคงและหนึบแน่นไม่ว่าจะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงหรือลุยถนนที่คดเคี้ยว การกระจายแรงบิดของระบบ จี อาร์ โฟร์ ทำให้รู้สึกได้ถึงการส่งกำลังที่ต่อเนื่องและมั่นใจตลอดการขับขี่ ในโหมด Track Mode จี อาร์ Corolla เปลี่ยนเป็นรถแข่งขนาดย่อมได้ทันที การตอบสนองของเครื่องยนต์ไวมาก เกียร์สั้นทำให้การเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งรวดเร็วทันใจ ทรงตัวได้ยอดเยี่ยมแม้ในการขับขี่ที่ดุดัน เสียงจากท่อไอเสียสร้างบรรยากาศเร้าใจอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตที่เน้นสมรรถนะ แต่ในการขับขี่แบบปกติ จี อาร์ Corolla ก็ยังให้ความสบายที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือทางหลวง ตัวรถมีระบบช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกดีมาก เบาะนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล ราคาค่าตัวของ Toyota จี อาร์ Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ในไทยนั้นถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ ใครที่มองหารถแฮชแบ็กตัวแรงขับสนุกใช้งานได้จริง และยังมีความปลอดภัยครบถ้วน จี อาร์ Corolla คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตอนนี้ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveSphere ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ